เรามีเทคโนโลยีที่ต้องเข้ามา support เยอะขึ้นงานใหญ่ขึ้นโจทย์ยากขึ้น
ผมว่าทุกๆช่วงเวลา เหมาะหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราพร้อมที่จะเข้าตอนไหนมากกว่า สวัสดีครับผมพี่โจ้นะครับนรเศรษฐ์นะครับเป็น Founder แล้วก็ Shareholder ตอนนี้เป็นกรรมการของบริษัท LightSource ครับ
สวัสดีครับบอยนะครับปัจจุบันเป็น CEO นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท LightSource ครับ
LightSource เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับ StageLighting นะครับแสงการแสดงบนเวทีทำคอนเสิร์ตทำงานประชุมสัมมนาเปิดตัวสินค้าแล้วก็พวกงานย้อมอาคาร
ปัจจุบันเองนอกเหนือจากเรื่องพวกนี้แล้วเราก็มีการขยายธุรกิจไปในเรื่องของ Lighting Engineering นะครับหรือว่าเรื่องของงานให้คำแนะนำระบบโครงสร้างแล้วก็การบริการเกี่ยวกับระบบ Production Management ไปด้วยนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนนะครับลูกค้าคือเป็นผู้จัดก็คือเป็นค่ายเพลงแล้วกันเนาะแกรมมี่นิธิทัศน์ RS อะไรพวกนี้ครับแต่ในปัจจุบันนี้ก็ธุรกิจไม่ได้เปลี่ยนแต่หมายว่าจากผู้จัดจากค่ายเพลงกลายเป็นมีเป็นโปรโมเตอร์ที่รับ organizer ที่รับจัดนะครับแล้วหลังๆก็ผู้ออกแบบเองก็มีส่วนร่วมในการที่เป็นผู้จัดด้วยนะครับ สิ่งที่แตกต่างชัดเจนนะครับคือการทำ production เนี่ย เยอะขึ้นความเยอะหมายว่าใหญ่ขึ้นนะครับไม่ว่าจะงานลักษณะที่เป็นคอนเสิร์ตหรือเป็นงานลักษณะที่เป็น music and dance คือ EDM หรืออะไรก็แล้วแต่เป็น festival นะครับคือใหญ่ขึ้นมากอุปกรณ์เยอะเวลาติดตั้งก็เยอะ sizing เอยอะไรเอยใหญ่ขึ้นนะครับ
จริงๆก็ปรับตัวแล้วกันมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีบางส่วนก็ยังเหมือนเดิมบางส่วนก็ต้องปรับเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกันผมบอกว่าที่พี่โจว่าเรามีเทคโนโลยีที่ต้องเข้ามา support เยอะขึ้นเนาะงานใหญ่ขึ้นโจทย์ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาเรื่องของคุณภาพคู่แข่งก็เข้ามาเยอะขึ้นด้วยเหมือนกันในตลาด
core หลักของ LightSource เนาะจริงๆแล้วเรามี ชัดเจนคือ1คน มีทั้งฝ่ายออกแบบนะครับฝ่ายที่ติดตั้งมีหลังบ้านที่เป็นฝ่ายเทคนิค support หมายถึงว่าเราเป็น in-house ในการที่จะซ่อมแซมอุปกรณ์เอง แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าอย่างที่บอกการทำงานที่เป็นมืออาชีพเนี่ยหมายถึงว่าเราส่งมอบงานส่งมอบความถูกต้อง ตรงต่อเวลานะครับ
แล้วก็มาตรฐานการทำงานที่เน้นทั้งเรื่องของความตรงต่อเวลาและคุณภาพแล้วก็เรื่องของความปลอดภัย
ผมว่าทุกๆช่วงเวลา เหมาะหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราพร้อมที่จะเข้าตอนไหนมากกว่าหมายถึงว่าทางด้านมาตรฐานของบริษัทเองด้านการตรวจสอบของ regulator ทางด้านทั้งบัญชีทั้งทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อจะเขาเรียกว่าระดมทุนแล้วก็เพื่อจะทำธุรกิจให้เติบโตไปข้างหน้าครับ สิ่งที่ทำมาแล้วกันนะจากร้อยก็คือ 40 ปี คือสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญผมคิดว่าไม่ใช่แค่บริษัทไลท์ซอร์สนะในอุตสาหกรรมดีกว่าครับคือเราอยากให้อุตสาหกรรมเนี่ยมีความเจริญเติบโตแต่การเจริญเติบโตที่ดีเนี่ยการแข่งขันที่ถูกต้องและมีมาตรฐานความปลอดภัยอันนี้ผมย้ำเรื่องความมาตรฐานของความปลอดภัยสำคัญที่สุด
ให้ทุกคนนะครับเชื่อมั่นใน สิ่งที่ LightSource จะ ดำเนินธุรกิจแล้วก็พัฒนาต่อไปในอนาคตว่าเรายังมีการยึดถือแนวทางจากทาง พี่ๆที่เป็นผู้ก่อตั้งเนาะแล้วก็ตอนนี้เรามีระบบมาตรฐานในการทำงานเยอะขึ้นแล้ว ในการทำงานต่อไปในอนาคตเชื่อมั่นได้ว่า LightSource จะเติบโตได้อย่างมั่นคง แล้วก็รักษาคุณภาพและมาตรฐานในการทำงานที่ดีนะครับที่เป็น มาตรฐานไม่เฉพาะระดับประเทศและระดับต่อไปคือระดับเอเชียระดับโลกนะครับให้ทุกคนไว้วางใจได้นะครับ